องคมนตรีติดตามและเยี่ยมชมการดำเนินงานโครงการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ลาดชันชุมชนเขาเผ่ากะเหรี่ยง บ้านอีมาดอีทรายน้อมนำแนวทางตามพระราชดำริ อำเภอเนินมะปรางสร้างฝายชะลอน้ำป้องกันภัยแล้งโดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการเกือบ ยี่สิบ แห่งแล้ว เกิดพายุลมแรงพัดกระหน่ำเสาไฟฟ้าแรงสูงถนนสายอุทัยธานีอำเภอวัดสิงห์ ส่งผลทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นล้ม ไฟฟ้าดับประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า สามสิบ หลังคาเรือน ติดตามรายละเอียดได้จากคุณมินศาตราคมในข่าวท้องถิ่น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ และอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมก็มีเหตุการณ์และสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง มานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมกันถึงที่บ้านกันอีกเช่นเคยครับ โดยเริ่มกันที่ข่าวแรก องคมนตรีติดตามและเยี่ยมชมการดำเนินงานโครงการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ลาดชัน ชุมชนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงบ้านอีมาดอีทราย น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริ นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรี ประธานคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการด้านวิชาการ และติดตามประเมินผลโครงการ ลงพื้นที่ติดตามและเยี่ยมชมการดำเนินงาน โครงการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ลาดชัน ชุมชนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงบ้านอีมาดอีทราย หมู่ที่สี่ ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายสมชายเลิศพงภากรผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ร่วมให้การต้อนรับ และร่วมรับฟังการบรรยายสรุป พร้อมชี้แนะแนวทางการปลูก รวมถึงประโยชน์ของหญ้าแฝกในด้านต่างๆ จากนั้นลงพื้นที่การปลูกหญ้าแฝกในระดับอนุรักษ์ดินและน้ำของนายชาตรี วาจักดี และแปลงปลูกสตรอเบอรี่ที่ใช้ใบหญ้าแฝกคลุมดินของนายสมชายมองเชิง ที่สามารถนำหญ้าแฝกมาใช้ในกิจกรรมทางการเกษตรที่ส่งผลสำเร็จสามารถพัฒนาพื้นที่และผลผลิตได้ดีขึ้น ทำให้สภาพดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น โดยทั้งหมดได้น้อมนำแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้นำหญ้าแฝกมาศึกษา และปฏิบัติใช้ในการอนุรักษ์น้ำและดิน โดยปลูกเป็นแถวตามแนวระดับขวางความลาดชันของพื้นที่ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน หรือการปลูกในลักษณะครึ่งวงกลม รอบทรงพุ่มไม้ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในสวนผลไม้ และการเกี่ยวใบคลุมโคนต้นไม้ เพื่อช่วยรักษาความชื้น และเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ตลอดจนเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม